สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังเรื่องเล่าจากไพ่ยิปซีไปพร้อมๆกันนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจดีๆต่อกันเนาะการเล่าเรื่องผ่านไพ่ยิปซีนะคะ เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ หรือบางทีอาจจะได้แนวคิดข้อคิดดีๆกลับไปเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเลยแล้วกันนะคะ วันนี้ขอดูพลังงานของคุณหน่อยแล้วกันนะคะ เพื่อที่จะรู้ว่า ไพ่จะบอก ถึงอะไรเนาะในวันนี้นะคะ อันนี้ ไพ่ที่ได้นะคะ3ถ้วย Temperance 10 ดาบนะคะ3ถ้วยพลังงานของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ Temperance พลังงานชาวราศีธนู10 ดาบพลังงานของชาวธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม ถ้ามองดู ในอดีตคุณเป็นคนใจดีนะคะ สร้างกัลยาณมิตรชอบช่วยเหลือคน เนาะ มีเพื่อนเยอะด้วยแหละนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนใจดี3ถ้วยขึ้นมา แล้วก็ The Temperance สื่อถึงว่า มันน่าจะมีบางอย่างเข้ามาทำให้คุณคิดเยอะ ต้องคิดทบทวนไตร่ตรองมากขึ้นกว่าเดิมในการที่จะช่วยเหลือใคร เพราะมันมี10ดาบขึ้นมามันสื่อถึงว่าการที่คุณเคยช่วยเหลือใครเคยไว้ใจใครเคยใจดีกับใคร มันทำให้คุณเจ็บนั่นสื่อถึงว่าน่าจะเป็นคน ที่คุณรู้สึกดีมากๆนะ ถึงทำให้คุณเจ็บเป็น10ดาบได้ขนาดนี้ มันสื่อถึงว่า10ดาบมันสื่อถึงแบบเจ็บสุดๆแล้วอะแต่ก็อยากที่เหมือนแบบ อยากที่จะหลุดพ้นจากความเจ็บตัวเนี้ยนั่นสื่อถึงว่าแต่ก่อนคุณอาจจะเคยเป็นคนใจดีเคยช่วยเหลือแต่การช่วยเหลือของคุณอะอาจจะแบบใจดีผิดคนน่ะช่วยเหลือผิดคนสุดท้ายแล้วอาจจะถูกเขาแทงข้างหลัง นะคะมันเลยเป็นเหมือนกับเป็นจุดจบ ในความคิดของคุณว่า คุณพอแล้วกับการที่จะ ให้ความช่วยเหลือให้ความใจดีกับคนเหล่านี้กับคนกลุ่มนี้ ที่คอยมาเอาดาบทิ่มแทงคุณให้คุณรู้สึกเจ็บ นั่นสื่อถึงว่าการจบสิ่งนี้10ดาบมันสื่อถึงแบบ มันเป็นความรู้สึกหรือความคิด ที่คุณแบบเหมือนแบบเป็นในลักษณะที่แบบหมดความอดทนกับคนเหล่านี้ละ ขอจบในการที่แบบว่าจะใจดีจะช่วยเหลืออะไรต่างๆกับเขาเหล่านี้เพราะเหมือนแบบคือในอดีตเนาะคุณอาจจะคิดว่าการที่ใจดีกับเขาการหยิบยื่นมิตรภาพ ความช่วยเหลืออะไรต่างๆมันจะทำให้เขาเปลี่ยน ในที่นี้หมายถึงว่าเปลี่ยนเห็นคุณเป็นเพื่อนเห็นคุณเป็นมิตรภาพดีๆ หรือว่าเปลี่ยนไปในลักษณะที่แบบ ให้ความเกรงใจคุณบ้าง ให้เห็นความดีที่คุณทำบ้างอะไรประมาณนั้นแต่สุดท้ายแล้วเขาไม่เห็นไงมันสื่อถึงว่าคุณรู้สึกว่าพอละ กับการที่ทำดีกับคนกลุ่มเนี้ยกับคนคนเนี้ยนะคะพอสักทีหนึ่งอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่สื่อถึงว่าคุณอาจจะเคย ใจดีทำความดีเพื่อที่จะเอาชนะคนเหล่านี้ ให้เขาเห็นในความดีเห็นในมิตรภาพที่คุณให้กับพวกเขา ซึ่งสุดท้ายแล้วอ่ะจากที่คุณคิดทบทวนมากับสิ่งที่คุณได้รับมันไม่คุ้มมันเป็นกลายเป็นว่า คุณอาจจะถูกใส่ร้าย ถูกแทงข้างหลังจากเขาเหล่านี้ก็ได้ คุณเลยรู้สึกว่าจบพอแค่นี้ กับคนกลุ่มเนี้ยกับคนประเภทเนี้ยนะคะ คือจะไม่ยอมให้เขาเอาเปรียบอีกละพอเท่านี้แหละอะไรประมาณนี้อันนี้คือพลังงานที่มันเกิดขึ้นนะคะ มาดูว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะคนกลุ่มนี้คือใครกัน ที่คุณรู้สึกแบบ พอได้แล้วอะไรประมาณนี้นะคะความดีไม่สามารถที่จะ ช่วยทำให้เขาเหล่านี้ คือมีความรู้สึกดีๆกับคุณกับทำร้ายคุณอีกต่างหากเนาะมาดู10ถ้วย คุณดูพลังงานคุณตอนนี้คุณเป็นคนที่มันเหมือนกับ ถ้าเป็นพลังงานปัจจุบันอะมองว่าคุณเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้นแล้วนะมีเดอะวิวมาด้วยนะคะชีวิตคุณเปลี่ยนขึ้นเปลี่ยนเพราะอะไร เพราะคุณเรียกร้องความยุติธรรมนั่นสื่อถึงว่าแต่ก่อนคุณอาจจะเป็นคนยอมในที่นี้หมายถึงว่า คือยอมที่จะไม่หาเรื่องเขาไง ถึงแม้ว่าเขาจะทำร้ายคุณใส่ร้ายแทงข้างหลังแต่คุณก็เชื่อว่าความดีจะเอาชนะ แต่ไหนๆแล้วคือมันกลายเป็นว่าไอ้ความใจดีของคุณน่ะมันใช้ไม่ได้กับคนคนนี้กับคนกลุ่มนี้กับคนประเภทนี้อะไรประมาณนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่า ต่อไปนี้ความใจดีของคุณจะไม่ใช้กับคนกลุ่มนี้จะไม่ใช้กับคนคนนี้อีกแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองบ้างละหลังจากที่ พยายามทำดีอยากที่จะ ให้เขาเห็นคุณค่าในความดีของคุณ ไม่สร้างศัตรูแต่ว่า เขากลับไม่ใช่อย่างนั้นเพราะตอนนี้มันได้เวลาที่คุณจะเรียกร้องความยุติธรรมเป็นในลักษณะที่แบบว่า ไม่ยอมเป็นฝ่ายที่ถูกกระทำอย่างเดียวถ้ามองดูจากหน้าไพ่เพราะในอดีตก็ทำคุณเจ็บไว้เยอะนะสามดาบขึ้นมานะคะผิดหวังแทงข้างหลังเสียใจอะไรประมาณนั้นนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าคนกลุ่มนี้คือใครเนาะเนี่ยมี สองเหรียญขึ้นมาคุณให้โอกาสคนเหล่านี้นะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้ว คุณมาลุกขึ้นยืนหยัดที่แบบว่า คือ เลิกที่จะไม่ทำดีกับเขาเลิกที่จะไม่ช่วยเหลือเขาไม่ใช่แต่มันเป็นเหมือนแบบคุณให้โอกาสเขามาละแต่มันเหมือนว่าเขาเหล่านั้นหรือว่าคนกลุ่มนี้ไม่เห็นโอกาสที่คุณให้ไงมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้คุณแบบพอได้ละกับการที่จะทำดีกับคนกลุ่มนี้เพราะว่าดูสิ เขาร้ายกับคุณมากเลยนะ สาม เนี่ย ทั้ง3ดาบ ทั้ง9ดาบ เขาทำอะไรไว้นะเนี่ย แต่คุณก็เด็ดเดี่ยวในการที่จะกล้าตัดสินใจ เรียกร้องความยุติธรรม ให้กับตัวเองแล้วนะเวลานี้คือมันเหมือน เป็นในลักษณะที่ว่าแต่ก่อนคุณเป็นคนให้นะไม่ว่าจะเป็นให้โอกาสให้อภัยให้ความช่วยเหลือให้กัลยาณมิตร ให้สิ่งเหล่านี้กับเขาเหล่านั้นกับคนกลุ่มนี้แต่สิ่งที่ได้รับอ่ะเขากลับเป็นในลักษณะที่แบบเอาดาบ10ดาบมาแทงให้คุณเจ็บช้ำเผื่อมี3ดาบมี9ดาบคือคุณได้รับผลกระทบด้านลบมาก กับความที่แบบเจ็บปวดสุดๆนะ จากคนที่ คุณ เคยให้ความช่วยเหลือ คุณเคยให้สิ่งดีๆกับเขาเหล่านี้แต่ณตอนนี้พลังงาน10ถ้วยมันขึ้นมามันสื่อถึงแบบว่า คุณรู้ทุกอย่าง The High Priestess ขึ้นมาคุณตระหนักรู้แล้วก็มีหลักฐาน หลายๆหลักฐานที่คนเหล่านี้ทำไม่ดีกับคุณ เผื่ออาจจะมีในเรื่องของการฟ้องร้อง นะคะฟ้องร้องเอาผิดตามกฎหมายมันเหมือนกับเป็นในลักษณะที่แบบคุณยอมมาเยอะแล้ว รอบนี้คุณจะไม่ยอม แต่ว่ามันไม่ได้เกิดจากการที่คุณแค้นหรืออะไรเพียงแต่คุณคิดว่า คุณควรที่จะได้รับความยุติธรรมแต่ให้กฎหมาย เป็นผู้ดำเนินการผิดถูกว่าไปตามกฎหมายน่าจะเป็นในลักษณะนี้ถ้าตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เนี่ยนะคะอัศวินเหรียญ คุณ เริ่มทำอะไรตาม step เนาะ ซึ่งมองว่าในอดีตคุณเจ็บปวดมากกับการถูกหักหลังกับการถูกแทงข้างหลัง คนเหล่านี้เขาเป็นใครกันนะคะมาดูก่อน คนเหล่านี้นะคะเขาเป็นคนหนึ่งที่คุณ นึกว่าคือให้เขาเป็นเหมือนคนในครอบครัว เนาะ คิดดูว่าคนคนนี้มันเหมือนคนในครอบครัว ถ้าไม่ใช่คนรักก็อาจจะเป็นคนที่คุณไว้ใจเมตตา ให้ความช่วยเหลือคนคนนี้มาก นะคะให้ความเมตตากรุณาช่วยเหลือคนคนนี้คือเอ็นดูอ่ะพูดง่ายๆนะคะเพราะเหมือนแบบรักเหมือนลูกเหมือนหลานรักเหมือนคนในครอบครัวอะไรประมาณนั้น แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขากลับ ทำให้คุณ เกิดความเสียใจเครียด ถึงกับนอนไม่หลับเลยนะเนี่ยนะคะคุณเกิดแบบมันเหมือนกับว่าคุณก็ไม่คิดว่าคนที่คุณรักแล้วก็เอ็นดูให้โอกาสเขาหลายต่อหลายครั้งจะกล้าทำในลักษณะนี้กับคุณ เขาทำอะไรนะคะ คุณให้โอกาสเขาบ่อยครั้งนะ นะคะ The Death ขึ้นมามันเหมือนกับ มันเป็นพลังงานที่เหมือนแบบ คล้ายๆกับว่าเจ็บสุดๆแล้วอ่ะมันก็เหมือนแบบใจเขาบอกว่าเฮ้ยพอได้ละ ที่จะให้โอกาสคนคนนี้ถึงแม้ว่าจะรักจะเอ็นดู หรือถ้ายิ่งเป็นคู่รัก คนรักคุณด้วยมันเหมือนกับหมดโอกาสที่จะให้ กับคนคนนี้อีกแล้วอะอะไรประมาณนั้นเพราะเขาทำคุณไว้เจ็บมากนะคะเผลอๆอาจจะเป็นคนรักของคุณนะคะหรือถ้าไม่ใช่คนรักพลังงานไพ่ที่สื่อมันเป็นคนที่ใกล้ชิดที่คุณรักเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนคนในครอบครัวแล้วคุณให้ความช่วยเหลือเขาแต่เขากลับทำให้คุณรู้สึก เสียใจสุดๆนะอะดิ่งดาวสุดๆจนคุณเปลี่ยน ความคิดเลยว่า นี่เหรอคือคนที่คุณไว้ใจนี่เหรอคือคนที่คุณเอ็นดู นี่หรือคือคนที่แบบ คุณรักคุณสอนทุกอย่างให้เขาเติบโตแต่สุดท้าย เขากลับ แทงข้างหลังคุณ นะคะนี่แหละมันเป็นจุดเปลี่ยน คุณรู้ทุกอย่างแล้วนะมีหลักฐานทุกอย่าง จะถามว่าคุณทำอะไรสิ่งที่คุณทำนะคะมันเหมือนกับเป็นในลักษณะเนี่ย น่าจะมีการดำเนินการตามกฎหมาย กับคนที่ทำ กับคุณไว้เยอะเนี่ยนะคะและเป็นการที่แบบว่าจบการให้ความช่วยเหลืออะไรต่างๆประมาณนั้นเนาะมาดูต่อสิ เจ็ดถ้วยใช่ เจ็ดถ้วยถ้ามองมันเหมือนกับ พอคุณรู้ทุกอย่างคุณคิด คุณมีแนวทางในการที่จะทำ1 2 3 4นะคะแต่การดำเนินการเนี้ยมันไม่ได้เกิดเพราะว่าคุณแค้นหรืออะไร เพียงแค่คุณอยากที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองเนาะโดยถ้าไม่ได้แบบ ทำอะไรที่มันแบบในลักษณะเนี้ยคือ มีหลักฐาน justice การตัดสินถ้ามองดูมันเหมือนกับพอมีหลักฐานมีอะไรต่างๆคุณน่าจะมีการ อาจจะเป็นในลักษณะแจ้งความ แจ้งความเอาผิดให้ดำเนินการตามกฎหมายอะไรประมาณนั้นนะคะ Seven of Swords ใช่จุดเปลี่ยนของคุณก็คือการถูกแทงข้างหลังนี่แหละ เนาะจากคนใกล้ตัว ซึ่งถ้ามองดูนะคะ พลังงานตัวนี้มันเหมือนแบบคุณถูกหักหลังจากคนใกล้ชิดบางทีคนใกล้ชิดคนนี้มันอาจจะสื่อถึงว่า เป็นคนที่ ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจเนาะ คุณให้โอกาสคนคนหนึ่งที่เข้ามาทำธุรกิจร่วมกับคุณ หรืออาจจะสื่อถึงว่าคนที่ทำงานร่วมกับคุณแล้วคุณไว้ใจสอนทุกอย่างให้กับเขา นะคะ แล้ว เขาอาจจะ สามดาบ ถ้ามองในเรื่องของความรักก็คือ คบซ้อน เจ็ดดาบหักหลัง อาจจะเป็นไปได้นะคะ ในสิ่งที่ไพ่สื่อเหมือนแบบว่า คนที่คุณไว้ใจสอนงานให้รักเหมือนลูกเหมือนหลาน รักเหมือนหนึ่งคนในครอบครัว อาจจะมีอะไรกันกับเหมือนแบบว่านอกใจ หรือว่า รักซ้อนกันกับคนรักของคุณก็เป็นได้ เพราะ The Justice มันขึ้นตำแหน่งคู่รักของคุณ มันเป็นการทวงความยุติธรรม ตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นสื่อถึงว่า คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับคุณนี่แหละนะคะ ถ้ายิ่งคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณอาจจะมีในลักษณะที่แบบว่า มีคนที่คุณไว้ใจใกล้ชิดสนิทสนมกับคุณ คุณสอนงานทุกอย่าง คุณให้ความเมตตาใจดีกับเขาทุกอย่าง ไว้ใจเขามาก รักเขาเหมือนคนในครอบครัว แต่สุดท้ายแล้วนะคะ มันมีในลักษณะที่เขาอาจจะแทงข้างหลังคุณ อาจจะมีในลักษณะเหมือนแบบ ถ้าคุณมีแฟนเนาะ บางทีอาจจะสื่อถึงแบบเป็นชู้กับแฟนคุณก็เป็นได้ เพราะ The Justice มันขึ้นตรงตำแหน่ง แฟนของคุณพอดี มันเป็นการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเหมือนคุณแบบว่า คือมันเจ็บอ่ะ ก็เป็นไปได้นะคะ มีการแบบมีรักซ้อนขึ้นมาเจ็บหนักทุกข์หนักจากคนใกล้ชิดจากคนใกล้ตัว นั่นสื่อถึงว่าถูกหักหลังจากคนใกล้ชิดก็คือตัวแฟนคุณเองกับอีกคนหนึ่งที่คุณหยิบยื่นความช่วยเหลือ ที่คุณไว้ใจ เขามาแทงข้างหลังคุณ ประมาณนั้นเนาะ มาดูต่อสิ นี่ไง The Moon ขึ้นมา ใช่ คนใกล้ตัวคุณนี่แหละนะคะ เป็นคนที่คุณสามารถ คุณมีเซนส์บางครั้งคุณก็มีเซนส์น่ะ นะคะ คุณก็มีเซนส์ The Hangman แต่คุณจะไม่ปล่อยนะ มันเป็นในลักษณะที่แบบ คุณไม่ได้ไปทำร้ายหรืออะไรหรอก เพียงแต่ว่าหลักฐานที่คุณมีทุกอย่าง คุณจะเอาผิดตามกฎหมาย มีการฟ้องร้องอะไรต่างๆ เหมือนแบบว่า มันเป็นในลักษณะที่แบบจะไม่ยอมเป็นผู้ถูกกระทำฝ่ายเดียวละ เพราะคุณ เจอ ในสภาวะที่เหมือนแบบว่าคิดดูว่าคนคนนี้เราสอนงานให้ทุกอย่าง เราไว้ใจเขามาก เรารักเขาเหมือนคนในครอบครัว แต่สุดท้ายเขาหักหลัง นะคะ แอบเป็นชู้กับแฟนคุณอะไรประมาณนั้น ซึ่งเป็นคนใกล้ตัว คุณมีเซนส์คุณรู้ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนกับเป็นในลักษณะที่แบบ การเอาคืนของคุณก็คือขอให้เป็นไปตาม กฎหมาย มีการฟ้องร้องตามหลักฐานที่คุณมี นะคะ เนี่ย The Hermit ขึ้นมา คุณคิดนานอยู่เหมือนกันนะ กว่าที่จะแบบจะตัดสินใจ แต่ทีนี้มันเหมือนแบบการที่คุณทำอะไรอ่ะ คุณมีสติ คุณมีเหตุผลมากขึ้นนะคะ เป็นในลักษณะที่ ไม่ได้ทำอะไรแบบที่จะเอาคืนตามสภาวะตามอารมณ์ แต่เอาคืนเพราะว่าอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวคุณเอง ถ้ามองดูเนาะเพราะปกติคุณก็ไม่ใช่คนร้ายไง ไม่ใช่คนร้ายกาจเป็นคนใจดีเนี่ยนะคะ ราชาไม้เท้าเป็นการยืนยันอีกใบหนึ่งนะคะว่าคนใกล้ตัวของคุณก็คือแฟนของคุณนี่แหละนะคะ อาจจะแบบแอบคบซ้อนแอบแทงข้างหลังคุณ กับคนที่คุณไว้ใจในที่ทำงาน ถ้าดูแล้วนะคะ นี่ มันเหมือนความรู้สึกที่คุณมีให้พอกันทีเทไปหมดละนะคะ คือมันเจ็บนะ ถ้าลองนึกดูนะคะว่า คนที่รู้สึกไว้ใจช่วยเหลือเขารักเหมือนลูกเหมือนหลาน สอนงานทุกอย่าง คือแบบว่า ไปไหนก็ชวนไปด้วย ไปเที่ยวก็ชวนไปด้วย เพราะเหมือนแบบเป็นหนึ่งในครอบครัวไง แต่สุดท้ายอะมาแทงข้างหลัง แล้วคนที่แบบให้ความร่วมมือคือใคร คือแฟน นะคะ แอบกินกันแอบแทงข้างหลัง คุณเอง คุณเจ็บมาก ตอนนี้มันเหมือนกับว่า คุณพอกับการที่ให้ความช่วยเหลือเขาเหล่านั้นแล้ว สิ่งที่คุณทำในตอนนี้ก็คือเหมือนกับ มีการวางแผนเป็น step step จากหลักฐานที่คุณมี ในการที่จะเอาผิดฟ้องร้องเขาเหล่านี้ นะคะ ซึ่งการทำทั้งหมดเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับแบบว่า มันไม่ใช่เพราะว่าอยาก จะแก้แค้นหรืออะไร แต่คุณเพียงแค่อยากที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวคุณเอง บางทีเขาเหล่านี้นะคะ ที่ทำกับคุณน่ะ มันอาจจะสื่อถึงมีในเรื่องของ การ ยักยอกเงิน หรือการยักยอกทรัพย์สินของคุณก็เป็นได้ เพราะว่าคนคนนี้คือเป็นคนที่คุณให้ความช่วยเหลือ แล้วก็รู้ในเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆของคุณด้วยนะคะ ถ้าดูจากไพ่ที่ขึ้นมา นี่เนาะ คุณปิดกั้นโอกาสของเขา นั่นสื่อถึงว่าการที่คุณฟ้องร้องดำเนินคดีตามหลักฐานที่คุณมี มันเป็นการปิด กั้นโอกาสในอนาคตของเขาเหล่านี้ด้วย มันเหมือนกับว่า ให้กฎหมายเล่นงานในความที่แบบทวงความยุติธรรมให้กับคุณ เพราะถ้าเขาเหล่านี้ผิดแน่นอนนะคะ ตามหลักฐานที่คุณมี นะคะ มันก็เหมือนแบบ เขาเหล่านี้ก็หมดอนาคตด้วยนะ ก็คืออาจจะติดคุกเนี่ยนะคะ เพราะมีแผนดาบขึ้นมา ด้วยแบบความผิด ที่เขาเหล่านั้นอะแทงข้างหลังทรยศคุณนะคะ มองว่ามันไม่ได้อาจมันไม่น่าจะใช่เฉพาะเรื่องที่เป็นชู้กันนะ บางทีมันอาจจะสื่อถึงมีในลักษณะแบบ ยักยอกเงิน ก็เป็นได้ หรือทำอะไรที่มันผิดมากกว่านั้น ในสิ่งที่คุณเจอมานะคะ นี่นะคะ มันเหมือนกับคุณเอาเขาออกจาก วัฏจักรชีวิตของคุณไปแล้ว คือแบบ เหมือนคุณบอกกับตัวเองว่าต่อจากนี้ไปก็คือตัดจบ เพราะโดยปกติคุณจะไม่ร้ายกับใครอยู่แล้ว คือพื้นฐานคุณเป็นคนใจดีอะนะคะ เป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคน โดยเฉพาะยิ่งคนที่คุณไว้ใจรักและเอ็นดูมากๆเนี่ยนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับคืนก็คือการทรยศจากคนคนนี้ คนที่คุณรักเอ็นดู รวมไปถึงคนรักของคุณด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณตัดสินใจทำก็คือ นอกจากดำเนินการตามกฎหมายแล้วคุณตัดขาด มันเหมือนกับแบบว่าต่างคนต่างอยู่คนละโลกไปเลย คืออย่าได้มาเจอกันอีกเลย อะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็คือ ในสิ่งที่คุณคิดเนาะ นะคะ เนี่ย ถึงแม้ว่าความจริงเนี้ยที่คุณได้รู้มาถามว่าเจ็บปวดไหม คุณเจ็บปวดนะคะ คุณเจ็บปวด คุณก็ อโหสิแหละ เพราะว่าไม่อยากที่จะจองเวรจองกรรมกับเขาเหล่านี้นะคะ ถ้าดูแล้ว คือคุณยอมรับความจริงอโหสิกรรมให้กับเขา เพราะไม่อยากจองเวรจองกรรม แต่สิ่งที่คุณหวังคือขออย่าให้ได้เจอกันอีก ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างไปใช้ชีวิต แล้วก็มีการดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายนะคะ เผลอๆแนวโน้มเขาเหล่านั้นอาจจะติดคุกแหละ เพราะมี8ดาบขึ้นมานะคะ นะคะ มองว่า พอคุณให้อภัยอ่ะ คุณก็ใช้เวลานานพอสมควรแหละนะคะ กว่าที่จะหลุดพ้น จากความทุกข์ จากการที่ถูกคนที่เราไว้ใจเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือคนที่เราให้ความช่วยเหลือเมตตา คนที่เรารักเหมือนลูกเหมือนหลานน่ะ ก็ไม่คิดว่า เขาจะแบบมากระทำในลักษณะนี้นะคะ หรือถ้าเขาไม่ใช่ลูกใช่หลาน บางทีเขาอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็เป็นได้ คือมันเป็นคนที่แบบว่าคุณสนิทแล้วก็ไว้ใจ ที่จะสอนที่จะบอก เรื่อง ที่มันสำคัญสำคัญกับเขาหรือเธอคนเนี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันกลายเป็นว่าเขาอาจจะมีการยักยอกทรัพย์ แล้วก็มาเป็นชู้กับแฟนคุณอะ ถ้าดูจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะคะ เรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถามว่ามันเปลี่ยนชีวิตคุณไหม มันก็เปลี่ยนนะคะ มันเปลี่ยนให้คุณเหมือนเป็นในลักษณะที่แบบว่า คนใจดีกลายเป็นแบบ ถ้ามองดูในสายตาของคู่นั้นก็คือกลายเป็นนางมารร้าย ซึ่งถามว่าคุณอยากจะร้ายกับใครไหม คุณไม่ได้อยากจะร้าย แต่คุณร้ายเพราะว่า ดูสิ่งที่ คนที่คุณไว้ใจทั้งสองคนไม่ว่าอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าคนที่คุณรักเหมือนลูกเหมือนหลานน่ะ ที่คุณไว้ใจแบบพาเขาไปเที่ยวด้วยทุกที่ แต่สุดท้ายกับ เนี่ยแทงข้างหลังคุณนะคะ คุณกลายเป็นคนที่แบบว่าเข้มแข็งขึ้นนะ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ แต่คุณก็เอาคืนทุกอย่างด้วยนะคะ ถ้ามองดูคือนอกจากแบบฟ้องร้องเอาผิดตามกฎหมาย ตัวแฟนคุณเองอะมองว่า คุณก็ปล่อยให้เขาโดดเดี่ยวนะคะ ใช่ ตอนนี้มันเหมือนแบบคุณยอมที่จะอยู่คนเดียวกลายเป็นคนที่แบบว่า ขออยู่คนเดียว ด้วยความที่หาความสุขให้กับตัวเองมีความเข้มแข็ง สื่อเป็นในลักษณะเนี่ยพลังงานตัวเนี้ยขึ้นมา The Strength นะคะ มันเหมือนแบบตอนเนี้ย คือคุณพยายามที่จะทำให้ตัวเองเข้มแข็งแหละมันต้องใช้ความอดทนมากกว่าจะผ่านสถานการณ์นี้นะคะเพราะฉะนั้นพลังงานไพ่ตัวนี้นะคะ ในเรื่องเล่าตัวนี้มันสื่อถึงว่า คุณน่าจะ คือในอดีตคุณเป็นคนใจดีนะคะ พอช่วยเหลือผิดคนถูกหักหลังมันก็เลยเหมือนแบบว่า เปลี่ยนคุณน่ะเนาะซึ่งคุณก็ไม่ได้อยากจะร้ายนะแต่มันเป็นสถานการณ์บังคับอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าดูว่าคุณกลายเป็นคนที่ดูแบบแรง กับเขาเหล่านี้ไปเลยถ้าคนอื่นมองเป็นในลักษณะที่แบบเฮ้ยทำไมไม่ให้อภัยทำไมถึงแบบไปเอาผิดตามกฎหมายเพราะการเอาผิดตามกฎหมายยิ่งแบบว่ามีการเอาผิดตามกฎหมาย แล้ว เนี่ยติดคุกด้วยมันสื่อถึงแบบ เสียอนาคตไปในระดับหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีคุณก็ไม่ได้แบบอยากจะร้ายแต่รู้สึกว่ามันเจ็บหนักกับสิ่งที่เขาเหล่านั้นทำกับคุณ มันก็เลยกลายเป็นว่า พอคุณรู้ความจริง กับการที่ ไม่ว่าจะเป็น แฟนคุณเองหรือว่าคนที่คุณไว้ใจเนี่ยหักหลังในครั้งนี้ มันเลยเปลี่ยนคุณเป็น กลายเป็นคนที่แบบดูแรงๆดูร้ายๆในสายตาคนอื่นที่แต่ก่อนเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่ใจดีแต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้คือในสิ่งที่ไพ่สื่อเนาะก็สำหรับเรื่องเล่าในคลิปนี้นะคะสื่อถึงว่าการที่เราทำความดีนะคะช่วยเหลือใครนะคะบางครั้งเราก็ไม่ได้รับ การที่แบบตอบกลับมาเสมอไปบางทีถ้าช่วยเหลือผิดคนเนาะสิ่งที่ได้กลับมามันอาจจะเป็นในลักษณะแบบความเจ็บปวด นะคะเพราะว่าถูกหักหลังถูกทรยศนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการที่บอกกับเราว่าบางทีความใจดีการช่วยเหลือนะคะเราก็ต้องเลือกคิดดีๆก่อนกับการที่จะช่วยเหลือใครสักคนหนึ่งเพื่อที่จะได้ ไม่แบบไว้ใจเขาเกินไปจนสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นช่องโหว่ที่แบบว่าเอาความใจดีของเราอะมาเป็น ช่องทางทำให้เขาทำร้ายเราได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะบ๊ายบายค่ะ